สาม เทรนด์คริปโตระยะยาวที่โบจับตามองและโบมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในโลกคริปโตณปัจจุบันนะครับ เอาเป็นว่าทั้ง สาม เทรนด์นั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับเดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนมารู้จัก สาม เทรนด์ที่โบกำลังจับตามองอยู่และมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นในระยะยาวของโลกคริปโตนี้นะครับและมีโอกาสที่คุณจะเจอ Altcoin เกิดใหม่ใน category หรือว่าเทรนด์เหล่านี้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับและเดี๋ยวก็จะมีคลิป episode ต่อไปเกี่ยวกับเทรนด์คริปโตที่โบจับตามองเช่นกันนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนโบก็สามารถกดตรงนี้ให้ค่าขนมโบได้เลยนะครับทำได้แค่บนคอมพิวเตอร์นะครับณปัจจุบันบนมือถือทำไม่ได้เนาะโอเคงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากเทรนด์แรกเลยที่โบมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นในโลกคริปโตที่สุดก็คือพื้นฐานการเงินบนโลกบล็อกเชนหรือที่เรียกกันว่า DeFi นั่นเองนะฮะและ DeFi ณปัจจุบันก็ยังมีข้อบกพร่องอีกเยอะแยะมากมายจึงเกิดเป็นเทรนด์ที่เรียกว่า DeFi สองจุดศูนย์ ขึ้นมานะครับเอาง่ายๆเลยนะฮะ Incentive หรือว่าแรงจูงใจในการที่คุณเข้าไปฟาร์มเนี่ยก็คือผลตอบแทนใช่ไหมครับแต่ว่าผลตอบแทนที่เขาแจกให้คุณก็คือเหรียญของแพลตฟอร์มนั้นๆเมื่อคุณได้มาคุณจะทำกำไรคุณทำไงคุณก็ dump เหรียญถูกต้องไหมฮะมันทำให้เกิด cycle ที่เรียกว่า toxic มากๆนะครับเป็นการ dump เหรียญเรื่อยๆนะฮะมันไม่สนใจนะครับว่าแพลตฟอร์มจะดีจะอยู่จะร้ายหรือยังไงนะฮะคนสนใจแค่ผลตอบแทนระยะสั้นถูกต้องไหมครับทำให้ในโลกบล็อกเชนหรือโลก DeFi เนี่ยมันเกิด economic ที่ไม่มั่นคงหรือว่าไม่เสถียรนั่นเองนะครับหรือว่าแพลตฟอร์มแต่ละตัวนั้นมีอายุไม่ยืนยาวนั่นเองนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มใหม่ๆเนี่ยสามารถเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆจากการ fork หรือว่า copy paste code เลยนะฮะเปลี่ยนแค่หน้าตาข้างนอกเปลี่ยนจากชื่อกิมจิเป็นชื่อพิซซ่าเปลี่ยนจากชื่อพิซซ่าเป็นชื่อส้มตำ Finance อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณนึกดูว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับและเมื่อคุณเป็นสายฟาร์มเนี่ยคุณฟาร์มปุ๊บคุณเข้าไปได้ผลตอบแทนคุณก็เทเทเทเริ่มน้อยลงคุณก็ย้ายย้ายย้ายถูกต้องไหมฮะโอเคนั่นนั่นแหละครับคือปัญหาในโลก DeFi นะปัจจุบันเนาะในโลก DeFi เก่าเนี่ยมันไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่สามารถเป็น incentive หรือแรงจูงใจที่ทำให้นักลงทุนหรือว่าผู้ที่อยากจะมาเสริมสภาพคล่องนั้นเกาะอยู่กับแพลตฟอร์มนั้นไปตลอดนะครับยกเว้นพวก Uniswap หรือว่า PancakeSwap ที่เป็นเจ้าใหญ่ยึดครองในแต่ละ chain ไปนะฮะจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่า DeFi สองจุดศูนย์ ขึ้นมานั่นเองนะครับ DeFi สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมีรูปแบบการ governance ที่แตกต่างจาก DeFi ทั่วไปตรงที่ว่าอ่ะหนึ่ง reward ที่เขาแจกจ่ายให้กับ user เนี่ยจะมาจาก trading fees อย่างเดียว ซึ่งคนที่ได้ trading fees โดยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ คือใน liquidity pool เนี่ยเขาจะเป็นคนเอาเงินยัดเข้าไปฝากเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วน user เนี่ยก็มาฝากเป็นส่วนน้อยเนาะทำให้เขาเนี่ยได้ trading fees ที่เยอะกว่าเรา แล้วเขาก็เอา trading fees ตรงนั้นนะมาแจกให้เรานั่นเองนะครับแล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Abracadabra นะครับ หรือว่าเจ้า Spell Meme นี่แหละฮะ ซึ่ง Meme เนี่ยเป็น stable coin อีกชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับ ก็เป็นพวก asset back เป็นการที่ว่าคุณต้องฝากเหรียญคริปโตเข้าไปเพื่อที่จะมิ้นเห เหรียญ stable ออกมาได้นั่นเอง แต่ว่าเหรียญเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกมิ้นออกมาได้แบบไม่จำกัดนะ เพราะเขาก็มีคอนเซปต์ประมาณว่า เฮ้ยเนี่ยเหรียญ stable coin ของแพลตฟอร์มเนี่ยจะถูกมิ้นออกมาได้ก็ต่อเมื่อมีการเปิดโหวตให้มิ้นหรือว่ามีการแบบลงมติว่ามิ้นเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของ DAO หรือ Decentralized ที่มั่นคงนั่นเองนะครับ ก็เอาง่ายๆ เราลองจินตนาการว่าธนาคารเนี่ยเขาก็สามารถปั๊มเงินออกมาได้เรื่อยๆ ถูกต้องไหมฮะเขามองว่าเฮ้ยตอนนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ปั๊ม คือการตัดสินใจเนี่ยมันก็แค่คนวงในถูกต้องไหมฮะ แต่เมื่อมีพวกโปรโตคอลพวกนี้เนี่ยเขาก็เริ่มคิดกันว่าเฮ้ยไอการตัดสินใจพวกนี้มันไม่ควรจะขึ้นอยู่กับแค่คนกลุ่มๆเดียว มันควรจะขึ้นอยู่กับคนทั้ง community เลยนะครับ ก็คือทุกคนมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงนะครับว่าเอ้ยตอนนี้ไอสภาพคล่องของเหรียญ stable coin ของแพลตฟอร์มเราเนี่ยมันขาดว่ะมันต้องเพิ่มจำนวนเข้าไปอ่ะแล้วเรามี asset back พอไหมเฮ้ยมันมีคนเอา asset มา back มา back มา back เรื่อยๆ โอเค เราอนุญาตให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเคลมเเหรียญ stable coin ได้ประมาณ ร้อย ล้านเหรียญอ่ะไอคนที่มา back เนี่ยเอา asset มา back ก็สามารถ mint stable coin ออกไปได้ตอนที่เขาอนุญาตนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันเริ่มมีลูกเล่นมีโน่นมีนี่มีอะไรที่มัน make sense มากขึ้นมากกว่าการที่ตั้งชื่อขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ kitchen DeFi เฉยๆนะฮะ ซึ่งรายละเอียดลึกๆของเจ้า DeFi สองจุดศูนย์ เนี่ยโบก็ไม่สามารถอธิบายภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวในอนาคตโบจะออกคลิปที่ดีกว่านี้ออกมาแล้วกันนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆจับตามองแล้วกัน แล้วก็ทำความเข้าใจไว้ก่อนว่าคอนเซปต์พวกนี้เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว บางคนฟังก็แบบเออว่า เอ้ยว้าว เอ้ยมันเริ่มแบบเออ มันเริ่มมีอะไรแปลก มันเริ่มมีอะไรน่าเล่น มันเริ่มมีคุณค่าที่มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับระบบการเงินที่คิดจะย้ายมาอยู่บนโลกบล็อกเชน มันควรจะมีอะไรมากกว่าที่อยู่ทุกวันนี้นะฮะ มันควรจะมี innovation ที่มากขึ้น แล้วในอนาคตเราก็จะเห็น D application ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นใน category นั่นเองนะฮะ และนี่อาจจะเป็นเหรียญที่มีโอกาสจะเติบโตแบบ สิบ เท่า ร้อย เท่า หรือแม้กระทั่งพันเท่าก็เป็นได้นะครับ เหมือนกับเหรียญ Pancake Swap ที่เมื่อตอนต้นปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะเกิด bull run ตอนปลายปีเนี่ยขึ้นมาก็เป็นร้อยเท่าเหมือนกันนะฮะ หลายๆคนก็โอ้โห อูฟูเลยนะครับ โอเค งั้นเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งเทรนด์นะฮะ ที่เพื่อนๆควรจับตามองนั่นก็คือ interoperability นะครับ หรือว่ารูปแบบ multi chain นั่นเองนะครับ ซึ่งยักษ์ใหญ่ในวงการ multi chain เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเจ้า Polkadot หรือว่า Atom Cosmos นั่นเองนะครับ ซึ่งใน Polkadot เนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับเขาเป็นระบบ เอ่อ relay chain parachain นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็สามารถกลับไปดูคลิปอันนี้ของโบได้นะครับ โบอธิบายไว้คร่าวๆแล้วเนาะ ซึ่งรูปแบบ multi chain ของ Polkadot เนี่ยก็จะมีระบบการประมูลแย่งสล็อตกัน ซึ่งไอแต่ละสล็อตเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าของได้แค่ สอง ปีเนาะ แล้วก็ต้องกลับมาประมูลทุกๆ สอง ปี มันเป็นการทำให้เจ้าเหรียญ Polkadot เนี่ยมี utility มี incentive ที่ทำให้ต้องใช้เหรียญตัวนี้แล้วกันนะครับทำให้จำนวนเหรียญ Polkadot นั้นในระบบน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองนะฮะคำว่าน้อยลงเนี่ยคือเอาไปใช้งานได้น้อยลง มันไม่ได้ถูก burn ไปไหนเนาะ มันถูกเอาไปล็อกอะไรเงี้ย เออ มันทำให้ไอราคาเหรียญ Polkadot เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ และ D application ที่อยู่ใน Polkadot ก็จะเป็น D application หรือว่าบางครั้งก็เป็น chain เลยนะฮะ ที่รองรับระบบ multi chain นั่นเองนะครับ หรือว่าสามารถสื่อสารพูดคุยกับ chain นู้น chain นี้ได้หลาย chain เช่น Acala ที่ตั้งใจจะเป็น DeFi Hub ของ Polkadot นั่นเองนะครับ หรือเขาตั้งใจจะมาเป็น เอ่อ D application ตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ D application ที่อยู่บน Polkadot ทุกตัวสามารถเข้ามาวาง liquidity ได้โน่นนี่นั่นได้ เขาเริ่มที่จะมองเห็นแล้วว่าในอนาคตคงจะมี chain เกิดขึ้นอีกเป็นร้อยเป็นพัน chain แล้ว มันคงไม่มี chain ไหนที่จะเป็นอันดับหนึ่งไปตลอดไป มันควรจะ united กัน ควรจะร่วมมือกันนั่นเองนะครับ และ Moonbeam ก็เช่นกันนะฮะ มองเห็นปัญหาตรงนี้ว่า เฮ้ย ต่อไปทุกคนต้องมาใช้รูปแบบ multi chain อาจจะมีบางคนอยากจะเข้ามาใช้ของ Polkadot แต่ว่าไม่อยากจะแก้ไขหลังบ้านเยอะ ไม่อยากจะโน่นนี่เยอะ อ่ะ ไม่เป็นไร Moonbeam ก็ทำให้ Developer ของ the application เหล่านั้นสามารถเข้ามาใช้งานรูปแบบ multi chain ของ Polkadot ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงระบบหลังบ้านหรือ อี วี เอ็ม ขนาดนั้นไม่ต้องมาแก้ไขวาง substrate ของ Polkadot นะครับ ก็ฟังแล้วบางคนมือใหม่ฟังคงงงอ่ะ โบก็ใช้เวลาศึกษาเหมือนกันนะครับ กว่าจะเข้าใจเนี่ย ก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า Atom Cosmos นะครับ ซึ่ง the application ที่อยู่ใน Atom Cosmos ดังๆ เลยก็คงจะเป็น Terra Chain นั่นเองนะฮะ ซึ่งมูลค่าตลาดเนี่ยสูงกว่าเจ้า Atom Cosmos อีกนะครับ อ่ะก็ลองไปทำการบ้านกันดูเนาะ แต่ว่า Atom เนี่ยข้อแตกต่างจากเจ้า Polkadot ก็คือเขาใช้รูปแบบ Inter Blockchain Communication หรือว่า ไอ บี ซี นั่นเองนะครับ แล้วมันไม่ค่อยมี incentive ในการที่จะต้องใช้เหรียญ Atom เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมาเข้า Parachain Auction มันไม่ต้องล็อกอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะครับ คือ incentive มันให้โบพูดตรงๆเลย มันก็มีความคล้ายกับพวกเหรียญ Luna Terra อยู่ที่ว่าคุณเอาเหรียญไปฝากเป็นพวก Validator Delegator แล้วคุณก็มีโอกาสจะได้รับ AirDrop เหรียญจาก the application ต่างๆ บน chain นั้นๆนั่นเองนะครับ คือ use case ของเหรียญ Atom เนี่ยหลักๆ มันก็คือ Delegate เป็นการทำให้มีความปลอดภัยใน chain มากขึ้น หรือว่าเชิงลึกกว่านั้นอีกก็ลองไปศึกษาดูเนาะ และนี่ก็เป็นอีกสิ่งที่โบอยากจะให้เพื่อนๆจับตามองแล้วกันนะครับ คือพวกเหรียญที่ทำเกี่ยวกับพวก multi chain parachain อะไรพวกนี้เนี่ย ต่อไปมันต้องมาทางนี้หมดเนาะ เพราะว่าไม่งั้น chain มันเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ย คนจะเข้าไปใช้ chain หนึ่งเอ้ยก็ต้องเปลี่ยน wallet มาใช้อีก chain หนึ่งก็ต้องเปลี่ยน wallet ต้อง bridge ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นไปหมด มันดูแบบใช้งานยากอะ่ะ มันดูวุ่นวายเนาะ โอเค ระยะยาวโบคิดว่าพวกนี้มาแน่ๆนะครับ ส่วน Cosmos เขาก็มี DEX Protocol ของเขาเองเนาะที่ว่าทำให้พวก the application ที่อยู่บน ไอ บี ซี ของเขาเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งาน DeFi แบบจุดศูนย์รวมได้เนี่ยก็มีตัวที่ชื่อว่า Gravity DEX นั่นเองเนาะมาเรามาต่อที่อีกหนึ่งเทรนด์นะฮะเพื่อนๆคงคิดว่าโบจะมาพูดถึง Metaverse Play to Earn อะไรอย่างงี้สิ จริงๆ มันก็คล้ายคลึงแต่จริงๆ ก็ไม่เชิงนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยเทรนด์นี้คือเทรนด์ที่โบเรียกว่า Guild นั่นเองนะครับซึ่งระบบ Guild คือสิ่งที่จำเป็นมากๆในโลก Play to Earn หรือว่า New Economy ที่กำลังจะเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าปัญหาของการเข้ามาเล่น Play to Earn เนี่ยหนึ่งก็คืองบถูกต้องไหมครับสองก็คือการเข้าถึงเกม คราวนี้มันก็มีปัญหาที่สามครับ คือปัญหาที่เกมเข้าถึงคนเหมือนกันครับ แล้วกิลก็เข้ามากำจัดปัญหาตรงนั้นนั่นเองทำให้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงเกมได้โดยไม่ต้องลงทุนเยอะทำให้เกมสามารถเข้าถึงผู้เล่นได้โดยผ่านกิลนั่นเองนะครับกิลจะเป็นตัวนำเสนอโปรเจกต์เกมต่างๆ ให้กับ user ที่ต้องการจะหารายได้เสริมเข้ามาเล่นโดยที่แบ่งผลตอบแทน กับตัวกิลด์นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเกมก็ได้ user เพิ่มขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปโฆษณาอะไรมากมาย หรือว่าไม่ต้องไปทำพวกไกด์วิธีการสอนแบบ intensive อะไรขนาดนั้นกิลด์จะเป็นคนอำนวยความสะดวกเหล่านี้ให้กับ User หรือว่าสมาชิกกิลด์นั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากิลด์อื่นๆ ก็มีเช่นกันนะครับกิลด์อื่นๆ เขาก็ต้องการลูกกิลด์ก็ต้องการ User เข้าไปเป็น Play to Earn หรือว่าไปเป็น Player ของกิลด์เขานั่นเองนะครับเขาก็เลยต้องแข่งขันกันในเรื่องนี้เนาะโปรเจกต์ก็สบายลอยลำไป User ก็สบายเลือกเอาเลยว่าจะเอาตัวไหน คนที่ต้องทำงานหนักก็คือกิลด์นั่นเองนะครับทำให้โบมองว่า competition ใน field ของกิลด์นี้กำลังจะเกิดขึ้นแบบรุนแรงนั่นเองนะฮะและตัวดังๆที่โบจับตามองไว้ที่เพื่อนๆยังมีโอกาสเป็นต้นสายก็คือเจ้า GuildFi นั่นเองนะครับ เป็นโปรเจกต์ของคนไทยนะฮะ น่าจับตามองมากๆ และในวันที่ หนึ่ง นี้เขาก็กำลังจะ launch auction บน Copper นั่นเองนะครับ โดยรูปแบบการ launch จะเป็นแบบ แอล บี พี นะฮะ แต่ว่าโบเคยไปเข้าร่วมแล้ว พูดง่ายๆ คือเปิดประมูลราคาเหรียญราคาละ สิบ บาทนะครับ ตอนเริ่ม สิบ บาท แต่ถ้าหากว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะลดลงตามกาลเวลานั่นเองครับ ก็คือตอนเริ่ม สิบ บาท แต่ตอนปิดเนี่ยเหลือ หนึ่ง บาทนั่นเองเนาะ แต่ว่าจะขายทั้งหมด หนึ่ง ล้านเหรียญ ถ้าหากว่าคุณรีบคุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้ซื้อเนี่ย คุณซื้อทีเดียวตอน สิบ บาทเนี่ย ถ้าเกิดคนทุกคนแย่งกันซื้อทีเดียวตอน สิบ บาท ปุ้ม ก็คือเหรียญหมด ราคามันไม่ไหลลงไปถึง หนึ่ง นั่นเองนะ เข้าใจเนาะ อันนั้นก็คือแบบ auction ที่โบเข้าใจนะ รู้สึกมันจะมี auction อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าโบยังไม่ได้ศึกษา อันนี้ก็คือแบบว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะเป็นต้นสาย อยากจะทัน GuildFi หรือแบบทันเหรียญ GuildFi ก็ลองเข้ามาศึกษาก่อนได้เลยนะครับ เนี่ยตัว GuildFi ก็อย่างที่โบบอกไปเลยเนาะเขามี partner ที่โหดเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Defiance Hash Pantera Coinbase Venture Alameda Animoca Dapper Lab Coin เก้าสิบแปด Sky Vision Capital โอเค ทุกตัวก็คือแบบว่าเอาเรื่องโหดมากๆนะครับ และโปรเจกต์เกมที่เขารับเป็น Scholar อยู่ณปัจจุบันก็มี Axie Infinity มี Cyborg และในอนาคตก็จะมีพวก Illuvium โน่นนี่นั่นเกมโหดๆ เยอะแยะมากมายเลยเนาะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองติดตามกันดู และคนที่ยังไม่ได้เข้ามา create account บน GuildFi เนี่ยก็สามารถเข้ามาทำได้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้รับพวกเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกว่า จี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ สามารถเอาไปแลกโน่นแลกรางวัลโน่นนี่นั่นได้ และในอนาคตเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นเลยเนาะอาจจะต้องเอาไอ้ จี เอ็กซ์ พี เนี่ยมาแลกกับ whitelist นั่นเองนะครับ และอีกตัวที่น่าจับตามองก็คือเจ้า PadDAO นั่นเองนะครับ ที่มี advisor เป็น co-founder ของ Illuvium นะครับ ซึ่งการที่เขามี advisor เป็น co-founder ของ Illuvium เนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะเข้าถึง connection ต่างๆ ในโลกของ Play to Earn เข้าถึง Venture Capital เข้าถึงเกม เข้าถึง Guild เข้าถึง creators content creator ต่างๆ ได้ง่ายๆเลยนะครับ และมีโอกาสที่จะได้เข้าถึงวงในของพวก Illuvium มีการเข้า private sale land blah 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 โอเค ก็คือมองแล้วเอ้ย เส้นมันก็เอาเรื่องอยู่อะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองเช่นกัน และเขาก็กำลังจะเปิดขายบน Copper เช่นกันนะฮะ ในวันที่ สี่ ธันวานี้นะครับ ก็ตัว GuildFi จะเปิดขายวันที่ หนึ่ง ธันวา ส่วนเจ้าแพดดาวก็จะเปิดขายในวันที่ สี่ นะครับ ก็ลองจับตามองกันดูนะครับ ยังมีโอกาสเป็นต้นสายทั้ง สอง ตัวเลย แล้วก็โบก็คัดมาอย่างดีเอาง่ายๆก็คือ GuildFi นี่คือโบก็กาวไปหลายคลิปหลายไลฟ์มากเลยเนาะแล้วอย่างที่โบสรุปไปนะครับว่าระบบกิลหรือรูปแบบกิลเนี่ยมันจะเข้ามามีผลกระทบยังไงกับ Play to Earn Economy เนาะต่อไปเนี่ยมูลค่าเหรียญของกิลสามารถ track สามารถวัดมูลค่าได้ เหมือนกับการที่คุณสามารถคำนวณผลตอบแทนของบริษัทในตลาดหุ้นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณสามารถคำนวณจำนวน scholarship ได้ สามารถคำนวณว่ารายได้ต่อ scholarship ประมาณเท่าไหร่ สามารถคำนวณผลตอบแทนได้ยอดการทำ transaction ในเหรียญพวกนี้มันก็จะคือมันก็คือ track ได้ฮะเหมือนกับพวกเหรียญ exchange ที่บางครั้งคุณสามารถดูได้ว่าเอ้ยมันมียอด transaction ขนาดนี้มี volume ขนาดนี้มีรูปแบบ ไอ อี โอ มีอัตราการ burn เหรียญเท่านี้วัดมูลค่าออกมา มีจำนวน user ขนาดนี้นู่นนี่นั่นอ่ะมันมันมองเห็น value ง่าย คนส่วนใหญ่จะ capture value หรือว่าเข้าใจมูลค่าของเหรียญพวกนี้ง่ายกว่าเหรียญตัวอื่นนั่นเองนะครับ ที่แบบบางตัวมันก็กาวเกินอะไรอย่างนี้มันก็พูดยากเนาะโอเค จบแล้วครับสำหรับ สาม เทรนด์ที่โบจับตามองระยะยาวนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ค่าขนมโบก็สามารถทำตรงนี้ได้เลย ซึ่งในอนาคตเนี่ยโบก็จะเปิด Member Discord ซึ่งเพื่อนๆที่ให้ค่าขนมเนี่ยก็จะมีสิทธิ์สมัครแล้วก็ชำระค่าเข้า Member Discord ก่อนคนอื่นนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้จำนวนคนที่สมัคร waitlist เนี่ยก็เกินขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ